สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนมาลุยเรื่องการสร้างเลขกันนิดนึงเนาะ ในการสร้างเลขนะเขาก็จะมีการให้ตัวเลขมาแล้วแต่โจทย์ข้อนั้นๆว่าจะให้เลขอะไรมาเนาะมาดูอย่างข้อนี้ครับโจทย์บอกว่าให้นำเลขโดดเนี่ย0ถึง5มาสร้างเลขคู่3หลัก เราก็ขีดเส้นใต้ เลขคู่3หลักวิธีการทำเราก็ขีดไป3เส้นเนาะเพราะว่าเป็น3หลัก ไอ้3หลักนี้มีอะไรก็คือหลักอะไรนะหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยถูกปะ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย โอเค โดยแต่ละหลักไม่ซ้ำกันขีดเส้นใต้ไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำกันก็คือแสดงว่าใช้เลขซ้ำกันไม่ได้โอเคไหม แล้วเราก็ใช้กฎการคูณเข้าไปเกี่ยวข้องกฎการคูณก็คือนึกถึงการแต่งตัวเนาะการแต่งตัว สมมุติว่าเรามีเสื้อกางเกงรองเท้าอย่างเงี้ยเราใส่ตัวใดตัวหนึ่งไม่เสร็จสมมุติว่ามีเสื้อ3ตัวแล้วก็เอา3กางเกง4ตัวก็เอา4รองเท้า2คู่ก็เอา2แล้วก็จับมาคูณกันแบบนี้โอเค เขียนเนาะเขียนเนาะเรื่องความน่าจะเป็นก็ง่ายๆนิดเดียวมาดูกันข้อนี้ครับสร้างเลขคู่3หลักถ้าเป็นเลขที่มีลงท้ายด้วย0เนี่ยให้น้องใช้ทริคนี้ก็คือแยก ไอตัว0เนี่ยมันออกมา1กรณีเดี๋ยวพี่เบิร์ดเลื่อนลงมาตรงนี้นะ แยกออกมา1กรณีแบบนี้พี่ก็แยกออกเป็นอีกกรณีหนึ่ง กรณีแรกเนี่ยครับพี่เบิร์ดให้ตรงนี้เป็น0โอเคพี่ให้ไอตัวหลักหน่วยเนี่ยตัวนี้เป็น0แสดงว่าได้กรณีเดียว โอเคป่ะ พอตัวนี้เป็น0แล้วอารมณ์เหมือนเราใช้0ไปแล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้งไปเราก็ดูครับไอตัวหลักร้อยของเราเนี่ยเหลือ5ตัวถูกปะเราก็ใส่5อารมณ์เหมือนเราใช้1ไปเราก็เหลืออีกกี่ตัว1 2 3 4ตัวถูกปะแสดงว่าหลัก10เราก็คือได้4ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับจับคูณกันกฎการคูณ5 4 20โอเค เขียนเนาะเขียนเนาะไอตัวหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ไม่ต้องเขียนแล้วเนาะต่อไป กรณีที่มันไม่ใช่ศูนย์กรณีที่มันไม่ใช่ศูนย์แต่ว่ามันเป็นเลขคู่มีอะไรบ้างพี่ลบตรงนี้ก็คือมี2กับมี4ถูกปะ2กับมี4พี่ก็ใช้อะไรครับใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะสมมุติว่าพี่ใช้ไอ้ตัวนี้มันได้2หลักไม่ว่า2หรือ4โอเค เดี๋ยวลองย้อนไปตรงนี้นิดนึงเนาะ ตัวนี้ครับลงท้ายด้วย0เนี่ยมันคืออะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอะไร5 1 0 5 2 0อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆถูกปะมีทั้งหมด20ตัวถ้าน้องจะมานั่งนับก็คงนับไม่ไหวถูกปะเราก็เลยใช้กฎการคูณเข้าไปเกี่ยวข้องดูนะต่อไป2หรือ4เนี่ยสมมุติว่าเราใช้ตัวใดตัวหนึ่งไปครับพี่เบิร์ดใช้4ไปพี่ก็ตัดตรงนี้4ไปปึ๊บ แล้วเราดูครับหลักร้อยเนี่ยข้างหน้าสุดหลักร้อย มันเป็น0ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็น0เนี่ยมันจะกลายเป็นเลข2หลักทันทีเคลียร์ไหมเราก็เลยต้องแยกกรณีที่เป็น0ออกมาก่อนโอเค เพราะฉะนั้นเป็น0ไม่ได้ครับนับครับเหลือกี่ตัว1 2 3แล้วก็4ตัวอ่ะแสดงว่าหลักร้อยได้4ตัว สมมุติว่าพี่ใช้5ไป มันก็เลยเหลือกี่ตัวครับ1 2 3 4ตัวเช่นกันหลัก10ก็เหลือ4ตัวเราก็จับคูณกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้เท่าไหร่ครับ4 4 16 16คูณ2ก็จะเป็น32ในขั้นตอนย่อยของมันเนี่ยงานเสร็จแล้วก็คือได้ตัวเลข3หลักที่เป็นเลขคู่แต่มี2กรณีเราก็เลยจับกรณีย่อยเนี่ยครับบวกกันก็เลยใช้กฎการบวกแทน กฎการบวกอีกต่อหนึ่งก็จะได้เป็น20บวกด้วย32ก็จะเป็น52อ่ะพี่บวกเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา โอเค เรียบร้อย ตอบข้อกอไก่นั่นเอง ตัวนี้เนาะก็จะออกข้อสอบเข้าม.4 แน่ๆอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะน้องๆที่สอบเตรียมทหารเนาะก็พี่แนะนำคอร์สนี้ครับก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนั่นเองเนาะเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพก็จะมีโจทย์พวกเนี้ยมี trick ดีๆต่างๆมีแนวข้อสอบต่างๆแล้วก็ข้อสอบเก่าย้อนหลังให้ตะลุยฝึกฝนกันไปยาวๆเลยครับผมก็คอร์สนี้คอร์สเดียวจบมีทั้งม.ต้นแล้วก็ม.ปลายแล้วก็พาตะลุยโจทย์ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาพูดคุยได้เลยครับหรือว่ามีเพื่อนที่เตรียมตัวสอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเข้าม.4 หรือว่า สอบเข้าเตรียมทหารต่างๆก็แนะนำได้ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้ไม่มีปัญหาครับใครที่สนใจคอร์สออนไลน์ก็ลองดูครับคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ โอเคหรือว่าใครที่ต้องการติวสอบเพิ่มเติมก็สแกน QR code ตัวนี้เข้ามาได้เลยนั่นเองโอเคครับที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เตรียมสอบแล้วก็เพื่อนๆที่น้องรักได้เลยครับคลิปนี้เอามาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับสำหรับการสร้างเลขโดดไม่ว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เลขอะไรไปประยุกต์ได้โดยใช้กฎการคูณเข้าไปเกี่ยวข้องถ้ามีหลายกรณีก็จับขั้นตอนย่อยบวกกันก็ใช้กฎการบวกอีกทีหนึ่งนึกถึงงานเสร็จกับงานไม่เสร็จนั่นเองก็อารมณ์นึกถึงการแต่งตัวนั่นเองคลิปนี้มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับ